กินทุเรียนด้วยกันครับพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆโตๆนะครับ ทุเรียนพันหมอนทองครับ น่ากินมากๆเลยครับมากินด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะกินทุเรียนกันซื้อมาสามกิโลนะครับ กิโลละร้อยกว่าบาทร้อยสามสิบบาทนะมากินด้วยกันครับ หนึ่งปีก็มีหนึ่งครั้งครับเชิญครับพี่น้อง กินทุเรียนด้วยกัน ครับวันนี้ศน.จิ๊บนะครับมาซื้อ ทุเรียนครับน่ากินมากๆครับ นี่พันธุ์อะไรเอ่ย
หมอนทอง
หมอนทองจาก
จากตรัง
เขามาจากตรังเนาะ
จังหวัดนครศรี
ดูดิครับ น่ากินมากๆเลยนะครับทุเรียนพันธุ์หมอนทองจากตรังครับ มาดูมาชมวิธีการผ่าทุเรียนนะครับ ศน.จิ๊บซื้อนะครับ ทั้งหมดกี่กิโลนะ
หนึ่งพันหกร้อยกิโล
อ๋อหนึ่งพันหกร้อยกิโลอันนี้เยอะมากๆเลยนะครับ จากตรังแท้ๆเลยนะครับจากใต้เนาะ
ได้ได้
จากใต้
จังหวัดนครศรี
ครับนะครับ อืม หน้านี้หน้าทุเรียนเราต้องกินทุเรียนนะครับ กินทุเรียนไล่โควิดนะครับมันจะได้ร้อนในฮะ <laughs> ร้อนใน โอ้ใหญ่มาเริ่มเทิ่มเลยครับเห็นไหมครับใหญ่น่ากินมากๆเลยนะครับ อืม ครับ อืม อืม น่ากินมากๆเลยนะครับพี่น้องซื้อทุเรียนมา ซื้อได้ครับที่ร้านที่ร้าน ข้าง ร้านจิ๊บแหคัดตัดผมชายนะซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองครับทุเรียนเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังบ่มไว้อยู่ครับ บ่มไว้อยู่ ในราคาที่เป็นกันเองนะครับ ที่ข้างบ้านนี่ก็จิตใจดีครับจิตใจดีนะครับ นอกจากจะ แจกให้กินฟรีแล้วนะครับเราก็อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะ ครับ วิธีการปอกครับไม่ธรรมดานะครับ นะครับ อืมลูกนี้ก็ ก็น่าทานเหมือนกันจิ้มลิ้มน่าทานนะตัวนี้ก็ จิ้มลิ้มได้มาแล้วนะครับ
ได้เนื้อ
กินทุเรียนด้วยกันครับพี่น้อง วันนี้ซื้อมาสามกิโลนะครับ นานๆที่จะได้กินนะครับทุเรียนนะครับกินด้วยกันครับ ใหญ่ๆโตๆน่ากินมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ กินทุเรียน อร่อยมากๆเลยครับ มากินน้ำกันพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคน กินทุเรียน แซ่บอีหลีครับ จัดหนักจัดเต็มในรอบปีครับ นี่ก็ลุงใหญ่ครับ อร่อยมากๆเลยครับ ให้วิตามิน สูงต่อต้านอนุมูลอิสระ ต่อต้านโรคมะเร็งด้วยครับ อร่อย คงจะไม่ไหวแล้วครับสามกิโลไม่ไหว ประมาณไม่ถึงลุงก็อิ่มแล้วนะครับ สำหรับคลิปกินทุเรียนนะครับก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปได้ครับสวัสดีครับ